สวัสดีครับ พบกับบ้านวังทองพระเครื่อง อี พี ที่สองนะครับ ก่อนจะติดตามรับชมคลิปขอ กดคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับ อันนี้เป็น นี่นะครับไลน์ของผมแอดไลน์ที่นี่เบอร์โทรที่นี่เลยนะครับ บัญชีนี้บัญชีเดียวนะครับ ทั้งหมดวันนี้มีสิบรายการ รวมอันนี้ด้วยเป็นสิบเอ็ดรายการเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการที่หนึ่งเป็น เหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับ เหรียญหลวงพ่อแก้ว วัดหนองตำลึงนะครับ เหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับ หนองตำลึงชลบุรีนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ ทุกรายการเลยส่งฟรีมีปลายทางนะครับ รายการที่สอง เป็นหลวงปู่สงฆ์นะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่สงฆ์ปีสองหกนะครับ วัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะครับ ต่อไปรายการที่สาม เป็นพระแม่นางกวักนะครับ เนื้อผง นะครับของอาจารย์มานะครับ รายการที่สี่ นะครับเป็นรูปถ่ายปีหนึ่งหกนะครับ นี่นะครับ หลังเป็นนางกวักนะครับ ต่อไป รายการที่ห้า เป็นพระสังกัจจายนะครับเป็นพระสังกัจจายครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับ เป็นพระสังกัจจาย ต่อไปรายการที่หก เป็นปิดตาโยงก้นนะครับ หลวงปู่เหมือนวัดกำแพงนะครับ ปิดตาโยงก้นนะครับเนื้อผงน้ำมันครับ รายการต่อไป รายการที่เจ็ดนะครับ เป็น เพชรฉลีกนะครับ หลังยันกระบองไขว้นะครับ ไปรายการที่แปด รายการที่แปดเป็นช้างนะครับ รายการที่แปดเป็นช้างนะครับ เนื้อตะกั่วเก่าดีนะครับ อ่า ต่อไป รายการที่เก้า นี่นะครับ เนื้อหามวลสาร นะครับเก่านะครับ อ่าต่อไปรายการที่สิบ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ รายการที่สิบนะครับ ต่อไปรายการพิเศษของเราเป็นนี่ครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ รายการพิเศษอันนี้เอาสามร้อยบาทนะครับ รวมส่งฟรีมีปลายทางนะครับ รายการพิเศษ นะครับ เก่านะครับแท้ดูง่ายนะครับ ครับมีทั้งหมด สิบเอ็ดรายการนะครับ อี พี สองก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับ สวัสดีครับ